จบแล้วไอ้เหี้ย
ตอนเขาเป็นแมดแฮตเตอร์ก็เท่
เท่ทุกเรื่องแหละเพราะเขาชื่อจอห์นนี่เดปปาซิโต้ไง
<laughs> นี่พ่อเป็นคนสเปนเลยสัส
เอ้า
บราซิลไม่ใช่เหรอ
เออ
อะไรจ๊ะ
มาไรจ้าเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ บราซิล
ไม่น่า
บราซิลบาสร้อยมึงไม่รู้จักเหรอ
เออ
<laughs>
บาซิลบาซ่า
ปลาซิวปลาสร้อยแม่งต้องคอยแก้ให้ตลอด
เออไม่ต้องแก้ก็ได้นะทีหลังอะ
โทษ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 
ใจเย็น
เย้าเล่นในเขาเย้าเล่นเฉยๆ
ยาวเหี้ยนะปะโตยาวเลยสัส
เย้าแสดงว่าเป็น แสดงว่าแข่งที่บ้านเป็นทีมเย้า
เหี้ย
นั่นมันทีมเยา เย้า
เย้า
<laughs>
เกียนรวนไปหมดแล้วทีนี้
เหี้ย channel นี้ฮาที่สุดแล้วกูว่า
โอ้ไม่เกลียดซิม
ใช่ ทำไมไม่ดังวะ
ไม่ดังเลยไม่ได้โปรโมทไง
ตายหลายตัวแล้วเนี่ยตายหลายตัวเนี่ย
กลัวดังแล้วทำตัวไม่ถูกนะฮะ
ทำไมเล่นคอนเทนต์แล้วต้องมีซิม
จริงไหมเนี่ยไม่ต้องมีเกนจิด้วยนะอันนี้
จริงๆไม่เก่งหรอกตอนนี้
เอาแม่งดิฮะเอาแม่งดิ
ทำไมเราต้องฆ่ายามทำแกงกันวะเอาจริง
ฟอร์ลูบล็อกฟอร์ลูบล็อก
ไม่ รถบล็อกตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้วนะไม่มีผล
เงินบอกกูไม่ได้เอาแล้ว
เจจีอยู่ข้างหลังครับเจจีอยู่ข้างหลังครับ
นี่ว่ามีไฟเขาบอก แล้วมันจะตอบมาว่า ask your father เขาพูดอย่างนี้
เออ
<laughs>
โอ้ยเยี่ยนี่ชอบให้ไปถามพ่อพี่จะไปถาม ใจร้ายจะตาย
ตัก ตักโทอายืนเฉยๆเดี๋ยวโดน
มาก
โนแตก
มัวแต่พิมพ์ไงไอ้เหี้ย
AFK แล้วอ๋อเออ
โนแตก
โอ้
มัวแต่วายูไฟไง
ว่าง
ไอ้หนูได้ไหมไม่ได้
เรียบร้อย
ต้องเอา about USA ไม่ได้หรอกถึงจะเซิร์ฟเวอร์ USA แต่จีนลืม
เออ
<laughs> ไทยเนี่ยลืมมันกระโดดไปครับ กูไม่อยากจะพุ่งไปมันไกลเกิน
เจจีข้างหลอดครับ
ไอ้กิจิอยู่นี่ กันจิอยู่เจ๊กันจิอยู่เจ๊กันจิอยู่เจ๊
เหี้ยก็อยู่ไหนก็อยู่ไหน
ก็อยู่ข้างหน้าสุดเลย เออนั่นแหละไปกินแดวอ่ะ ชิบหายแล้วอาณาไปไหนอ่ะ อาณาอยู่ไหนเอ่ย
อาณาอยู่ตรงพอยต์เนี่ย
อ๋อเจอละ
ทุบไหมเมอร์ซี่ทุบไหมเกียร์
อาณาปี้มากเอออาณาปี้มากเลยกูบอกให้ ทุบ AFK ป่ะล่ะ
เลือดกูไม่พอใครฮิวมีปะ ครามเริฟอยู่ไหนเอ่ย
เอออย่าฮีก่อน โลกันเยอะมากเลยอะ สวยครับผม
ยิงตัวดูดให้หน่อยจ้า
เดี๋ยววะ
โอ้ทหารในสัตว์
เกนจิมาดิดิมาดิดิ
ครึ่งหลอดครับครึ่งหลอดเกนจิลงมากครับ
อีกนิดนึง
เอาให้มันเล่นไม่ได้ครับดีครับ
เอนจิ
หนูมาหนูมา
แพ็คหน่อยครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเออแฮมไปก่อนแฮมไปก่อน โอ้โหสุดยอดจริงๆว่ะ
เออ จนมันต้องเปลี่ยนน้องมาด้วยความโมโหนะครับผม
ไง
เถอะ คำเลิฟกูยังอยู่เหรอวะ
เออวันนี้คามเลิฟไม่ค่อยพูดเลยสวัสดีคุณคามเลิฟอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สวัสดีคุณคำเลิฟด้วยนะ
Remember your training, and we'll get through this just fine.
วันนี้เอาจริงเปล่ามันเป็นคำถามหรือว่าเป็นคำบอกเล่า <laughs> วันนี้เอาจริงเปล่าหรือว่าวันนี้เอาจริงเปล่า
ก็เอาจริง
เออ
ทุกวัน
คืออันนี้พี่ถามหรือให้พวกผมตอบแบบตั้งใจหรือยังไง ฮะ
วันนี้เอาจริงเปล่าหรือว่าวันนี้เอาจริงเปล่า <laughs> คำมันบอกไม่ได้ไง
เออวันนี้ เออ หรือเล่นครับ เล่นขำๆหรือยังไงฮะ
เป็นตัวพิมพ์ไง วันนี้คำเลิฟเขาเอาจริงหรือเปล่าเอ
อ๋อ
อ๋อ
อ
อะโถ
เขาเลยเงียบโอเคเข้าใจแล้ว
อธิบายไม่ แตกฉานอ่ะ
อุ้ยโอ้โห
อ้าว
มึงไงเหี้ยเราสะท้อนมันมาทำไม
โอ้ทุกอย่างเหมือนเดิม
<laughs> หวัดดีตัวเองวะ
ในเมื่อเล่นทุกอย่างเหมือนเดิม
เหี้ยมึงไม่ต้อง มึงทำอ่ะมึงทำให้มันสะท้อนมาโดนเพื่อนตาย
กูมันจะพุ่งไปพ่นไปหามัน นินจามันสะท้อน
ก็ใช่ไงนินจามาสะท้อนโดนคามเลิฟตายมึงไม่เห็นอ่ะ
มันต้องมาเจอกูนินจาเนี่ยมึงต้องเจอกูนินจาเนี่ยมึงต้องเจอกูไอ้สัส
<laughs> เข้าไหมคุณครามแล้วคุณครามแล้วคุณเข้าไหมครับ
ของไม่ต้องเข้าแล้วของไม่ต้องเข้าแล้ว
ไปอยากเก็บสองเลยนะครับผม หนึ่งตัว อะไรกันต่อ
สวย
กูตาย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 กู
ไม่โดนอะไรวะ
จิมโดนแฮกจิมโดนแฮกจิมโดนแฮก
ตายกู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 ตาย ชุบทีไอ้เบิ้ม
จะตายแล้วไปฮาร์ดโลเลยฮาร์ดโลเออี
ไอ้เบิ้มชุบกูท
ไดอานาต่อ
เหมือนประหยัดมึงยิ่งเล่นยิ่งเก่งเว้ย
อ้าวเฮียคนเฮียเล่นเฮียก็ไม่
<laughs> กูไง
เล่นเฮียจริงเฮียก็ต้องไอ้นี่แล้วพิจารณาตัวเองแล้วไอ้สัส
เรียบร้อยตายเลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมือสั่นไอ้สัตว์อย่าให้ขำดิ
ซ้ายกินงี้ซ้ายกินงี้
เฮียแม่งเอามือสั่นอย่างเดียว
เหี้ยมือมันสั่น เหี้ยพี่ไม่เคยตัวโยกก็ต้องถามพี่เบิ้มพี่เบิ้มอะ
แต่คนที่ตัวโยกที่สุดตอนนี้คือคามเลิฟด้วยกูบอกให้
พี่เบิ้มเคยตัวโยก
เราตั้งใจอยู่
เออ อัด
เฮ้ยกูโดนแท็ก
โลเกนจิโลเกนจิโล
อุ้ยเซ็งกูโดนแท็กอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูโดนดึงขาวะ
ไอ้เหี้ยตึงไอ้สัตว์เมื่อกี้เนี้ย เฮ้ยแล้วใครลูกตายวะน่ะ
สลิปิสลิ
เอานะ
กูผลักมันเอง
ปิเอกอะสลิปิเอก
เอานะเอานะก่อนสวย
ฟาร่าใครวะ
โอ้ยกระโดดสิเว้ย ฟาร่าโลฟาร่าโล
Rocket barrage incoming.
เดี๋ยวยิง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 
วัดอยู่
อยู่หลังโล่ไว้อยู่หลังโล่ไว้อยู่หลังโล่ไว้
หน้าไฟ สวยงามจ้า
เยี่ยมพีชาร์จ
EMP activated.
โอ้โห
โอ้โห
ไปได้หลายตัวนะประเด็นอ่ะ
มันอาจจะเห็นว่าหน้าตรงนั้นน่าใช้อ่ะ
ได้ดิ แต่เราฆ่าบอได้เลย โอ้โห
เอาให้ยับเอาให้ยับเอาให้ยับโอ้ยเบลไปเตรียมคนได้
ทั้งนั้นเลย
เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
เออทำไม พี่
สัตว์
ลาช็อตผมงั้นอ่ะ
มึงบ้า
ไอ้น้องมาชนะละ
เพื่อนทีมเดียวกันทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
เพจเราเกมสวยๆจากทีมของเราเนี่ย
ดูเลยมึงดูไลฮาร์ดเลย ดูไลฮาร์ดเลยช็อตเมื่อกี้
หาโคตรดีเลย
นะ
ง่าย <laughs> ตีตี
โอ้โห
ลัดช็อตเหี้ยอะไรมึงเคลียร์ทีหลังเลยนะไอ้สัตว์
มาเคลียร์นานแล้วตะกอมันเพิ่งขึ้นนะ